นุนเซนยังพูดเองเลยมันมาช่วยอีทักษิณแซ่อวยอ่ะในการล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์อ่ะเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรตอนนั้นภัยคุกคามนะ
เออ อืม ครับ
จัดการได้ขนาดนั้นก็บุญแล้วนะและขณะเดียวกันสมัยนู้นเนี่ยมีนะรัฐบาลตอนนั้นอ่ะมันมีการเผาบ้านเผาเมืองอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเออแค่แบบขอโทษนะไม่ปราบให้เรียบก็บุญเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อืม ใช่ ใช่ และศาลก็ยืนยันว่าเป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
เออ ใช
เพ่ราะไม่ใช่การชุมนุมที่สงบและปราศจากอาวุธ
อ่า
อืม เพราะฉะนั้นในวันนั้นน้องอาจจะเด็ก แต่วันนี้น้องโตแล้ว
น้องจะต้องเรียนรู้แล้วก็ดูจากคดี
น้องเป็นนิสิตจุฬาแล้วและข้อมูลการค้นหาความจริงที่เป็นรายงานเล่มเบ้อเริ่มของดรคณิตนครก็มีให้อ่าน
เออ น้องจะต้องอ่านตำราน้องเข้าห้องสมุดน้องไม่ใช่ว่ายืนอยู่ตามริมคลองประปาเสร็จแล้วก็ตะโกนตะโกนตะโกนซึ่งเป็นแบบนั้นเนี่ยเหมือนเหมือนคนไม่มีการศึกษาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องอยู่จุฬาน้องต้องเป็นคนมีการศึกษาและดูงานวิจัยเข้าไปห้องสมุดแล้วอ่านของคณิตนนครที่เขาสรุปรวม
เออ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นน้องเนี่ยจะไปชี้หน้าคนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้คนนั้นฆ่าคนนี้น้องชี้อย่างนั้นไม่ได้น้องจะโดนคดีเอง
ครับ และเวลาน้องถามใครอ่ะน้องต้องหยุดหายใจ
เออ หยุดหายใจ
และฟังเขาตอบด้วยไม่ใช่สักแต่ถามแล้วก็
ค่ะ ชี้ชี้ชี้ ทำสันดานแบบนั้นไม่ได้น้องเออ
อืม ถามแล้วฟังคำตอบ
นิสัยแบบ เออนี่
มันจะสมกับการเป็นนิสิตจุฬา
ใช่
รักษาเกียรติภูมิของคำว่านิสิตจุฬาไว้ด้วย
เออ
จุฬาไม่ได้เข้าง่ายๆนะหนูเข้าได้หนูเก่งละ
ไม่ เออ อ่า
แต่หนูอย่าเก่งแต่ปากอย่างเดียว หนูต้องมีใจเปิดกว้างว่าเออถ้าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราคาใจคลางแคลงใจมานาน
อ่า
ได้เจอตัววันนี้ก็ถาม
อืม
แต่ถามให้มีมารยาทกว่านั้น
เออ เออ
และมีมารยาทที่จะฟังคำตอบด้วยจะดีที่สุด
อืม
ต่อให้ที่บ้านหนูไม่เคร่งเรื่องมารยาทก็ตาม
อืม
แต่สังคมยังเคร่งอยู่นะจ๊ะหนู